ไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็ยังคงเกี่ยวเนื่องกับวัคซีนนะครับเวลาที่มีข้อมูลอะไรส่งมาโดยเฉพาะในออนไลน์ตอนนี้ต้องเช็คดีๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกลายเป็น fake news นะครับโดยกระทรวง ดีอีเอส ออกมาเปิดเผยเตือนพี่น้องประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อการส่งต่อข้อมูลกันการแชร์ข้อมูลกันเพื่อให้ลงทะเบียนรับวัคซีนโดยระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นวัคซีนที่จะใช้ในเด็กอายุ 12-18 ปีครับ ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็น fake news นะครับ กรณีการส่งต่อข้อความเชิญชวนให้จองสิทธิ์ฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ 12-18 ปีผ่านระบบ Line OA หมอพร้อมครับล่าสุดนะครับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES ก็ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าข้อมูลดังกล่าวนี้ เป็นข้อมูลเท็จครับ ไม่เป็นความจริงนะครับเป็นข่าวปลอมนะครับ นางสาวนพวรรณหัวใจมั่นโฆษกของ DES กล่าวว่าได้รับการยืนยันจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าในช่วงนี้ไม่มีการเปิดให้บริการจองคิวฉีดวัคซีนในแอปหมอพร้อม โดยการลงทะเบียนที่มีการแชร์ต่อกันตอนนี้เป็นเพียงการลงทะเบียนเพื่อใช้งานไลน์หมอพร้อมเท่านั้นครับ สมัครใช้งานไลน์หมอพร้อมเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนเลยไม่ใช่ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนเลยครับ จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อนะครับและก็ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวด้วย จนกว่าจะตรวจสอบความถูกต้องให้ชัดเจนซะก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและก็เป็นที่ตื่นตระหนกในสังคม ส่วนผู้ที่ผลิตข่าวปลอมผู้ที่เผยแพร่ข่าวปลอมแน่นอนก็จะมีความผิดตามกฎหมายก็คือพรบคอมพิวเตอร์นะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน
ค่ะ
100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหรือว่ากฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย สิ่งที่เขาส่งต่อกันอย่างที่บอกครับไม่ได้ลงทะเบียนจองวัคซีนฉีดวัคซีนอะไรเลยนะฮะลงทะเบียนใช้งานเฉยๆ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าบางเคสบางกรณีเป็นมิจฉาชีพ แล้วส่งลิงก์มาปรากฏว่าพอเรากรอกข้อมูลไปเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นอีกนะ
ค่ะ
ที่ผิดกฎหมายนะครับเราจะเสียหายไปด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมอาจจะต้องตรวจสอบกันสักนิดนึงนะคือช่วงนี้มีลิงก์ในลักษณะแบบนี้ออกมาให้เห็นเยอะเลยนะคะ